สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพบกับนะคะน้องแก้วนะคะ โตโยต้า หนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสค่ะ วันนี้แก้วจะพามาดูเป็น Fortuner สองจุดสี่ จี นะคะ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดของทางเราเนาะ เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ ลูกค้าเนาะ สีนี้จะเป็นสีอ่า silver นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เรามาดูกันว่าเขามีการแต่งอะไรบ้างเนาะ จุดแรกเลยนะคะ เขาจะเป็นแต่งตัวกระจังหน้า GR Sport นะคะ ลูกค้าจะเห็นโลโก้ตรงนี้เนาะนะคะ กระจังหน้าทั้งหมดนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นตัว GR Sport ได้นะคะ พร้อมกับไฟครอบไฟตัดหมอก GR Sport นะคะ แล้วก็ไฟตัวนี้นะคะยังไม่มีการแปลง ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการจะแต่งก็สามารถแต่งได้ค่ะค่ะ มาส่วนของล้อนะคะ ล้อตัวนี้นะคะจะเป็นล้อของตัว G เลยนะคะ จะเป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ เป็นของ Bridgestone อย่างดีค่ะ จากโรงงานเลยค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการจะเปลี่ยนเป็นล้อของตัว Legender ขอบ ยี่สิบ ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพามาดูเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแปลงท้ายนะคะ GR Sport นะคะ มากันชนท้ายสีดำเนาะ รถรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคาดเอวสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นสีดำเพื่อให้เข้ากับตัวแรปหลังคาสีดำลูกค้าก็สามารถทำได้ค่ะค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะเนาะตรงหลังคานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นแรปหลังคาดำก็ได้ เพื่อให้เข้าชุดนะคะทำให้รถของตัว Fortuner สองจุดสี่ เราอะค่ะ เป็นตัวของ GR Sport ได้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ แก้วพาลูกค้ามาดูเป็นตัว GR Sport แท้เลยนะคะ ว่ามีความแตกต่างกับ สองจุดสี่ จี ตรงไหนบ้างเนาะในเบื้องต้นตรงต้นคลิปนะคะ แก้วแนะนำไปแล้วว่ามีตัวแปลงหน้าที่มันเปลี่ยนเนาะ ไฟตัดหมอกที่เปลี่ยนนะคะ ตรงนี้นะคะ แก้วพามาดูเป็นตัวไฟหน้าแท้ GR Sport นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ เนาะด้านท้ายนะคะ แก้วพามาดูฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ในรุ่นของ สองจุดสี่ จี นะคะ จะยังไม่มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าเนาะลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ เวลาเปิดปิดก็สามารถสัมผัสเบาๆเพียงแค่ตรงนี้เองค่ะ มาพร้อมกับระบบป้องกันการหนีบด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้ว ระบบความปลอดภัยพื้นฐานในรุ่นของ สองจุดสี่ จี นี้มาครบครันแล้วค่ะลูกค้า ค่ะ วันนี้นะคะน้องแก้วจบการรีวิวนะคะรถ สองจุดสี่ จี นะคะ ตัวที่แปลงโฉมเป็น GR Sport เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะ Toyota Corolla หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องแก้วได้ที่เบอร์ที่น้องแก้วจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของน้องแก้วด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่องเป็น อี พี แรกของทางเราเลยค่ะ ตัวนี้นะคะฝากโตโยต้านะคะ หนึ่งเก้าแปดแปด by น้องแก้วนะคะ สองจุดสี่ จี แปลงเป็น จี อาร์ ในราคาสุดคุ้มนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ